ข้าพเจ้าขอถาวายเสียงสวดสาธยายพระประสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอด บทที่หนึ่งชมนมเทวดาสมันตาจักกวาเฟสุวัต,ตะคันฉันตุเทวตาสัพธรรมมังมูนีลาชันสะสุนันตุสักโมกะทางสาเคกาเมีจะลูเปเคเรสีขาลาเตจันตาลิเขวิมานีทีเปราทิจั คามมตาลุวานาสาหาเนเคหาวาถุมาหิเคเตกุมมาจายันตุเทหวาชาลาทาราวีสามียักษขาคันทาภะนาคาติตันตาสันติเกย่างโมนีวาลา จานางสาท้าวมีสุนันตูธรรมาสาวนาการวอย่างระถันตาธรรมาสาวนาการุอย่างระถันตาธรรมาสาวนาการวอย่างระถันตาบทสวดที่สองบทสวดนมัสการพระคุณเจ้านามตตสาพระะวะโตอะระาหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามต,ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามต,ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <c oughs> บทสวดที่สามบทสวดไตสมัมมาคมพู้ทางสาลานางกฉามีถางมังสาลานางกฉามีสังฆังสาลานางกฉามี ท an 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 ุติยามปีพูดทางสารนังกจชามีทุติยามปีทำมังสารนังกจชามีทุติยามปีสังคังสารนังกจชามีตาติยามปีพูดทางสารนังกจชามีตาติยามปีทำมังสารนังกจชามีตาติยามปีสังคังสารนังกจชามีบทสวดที่สี่ สัจจกิริยาขาถานันทิเมสารานังอัญยังพูดโธเมารานังว่าลังเอเตนะสัจจาวเชนะโชติเมหนตุสพัพพทานันทิเมสารานังอัญยังทมโมเมสารานังว่าลังเอเตนะสัจจาวเชนะโชติเมหนตุสพัพพทา ทันติเมสาระนางอัญยังสังโคเมสาระนางวะลังเอเตนะสัจจวาวะเชนะสโชติเมหนตุสัพพทา